นี่ก็กำลังพวมงามพวกเจ้า ดึงปุ๊ดเอาโดดเลย มาเด้อ มาเบิ่งนำกันต่ออีก มันพวมเกิดพวกเจ้าเอ้ย ถ้ามันเกิดหลายๆจังสิเอาเอื้อยมานำ มันบ่ทันเกิดหลาย อืม อืม มันมันบ่ทันใหญ่นะพวกเจ้า จังหน่อยมันใหญ่มันแห้งงามได้นี่ มาเบิ่งป้านี่เด้ เพิ่นอยากอยู่ในอัน จังซี่ยอดนี่ยาวงามขนาดนี้ นี่ อืมเห็นบ่พวกเจ้า อันนี้แล้วเขาเอิ้นกันว่า ผักอันน่ะ ผักขมเด้อพวกเจ้าเด้อผักขมอเมริกา อืม นี่ อืมอืม ไหนนี่ อืม ยอดบักใหญ่ เห็นบ่ เห็นเด้อ ผักขมอเมริกาเนาะ อยู่ใน ขึ้นไปภูจังซั่นแหละนี่พ่อใหญ่บ้าน ได้อยู่บ่เฮ้ย เห็นบ่ มึงดูค่ะ ป้าตู้ยอดบักอวบตัวนี้พวกเจ้า อู้ข่อยตามหาไปสิละพวกแก้วคันเจอแบบซี่นี่คักโพดเลยนะ ยอดบักอวบบักงามๆเด้ หนึ่งก็ได้ อู้พ่อใหญ่บ้านได้ยอดบักอวบ อยู่ใส่ มึงดูมึงดูมึงดู พ่อใหญ่บ้านเห็นยอดอวบแล้ว อืมโอ้ยบ่ได้สูงเนาะ สูงแฮง ไปเอาไหมไปเอาไหมอยู่ไกลปะนะ อืมตัวนี้ อืมพวกเจ้า ยอดอวบครับ อวบคักอวบคักคุณพ่อใหญ่บ้านกำลังไปดึงเอา กินกับป่นปลาหรือว่าเฮ็ดอันซุปเด้อพวกเจ้าเด้อแซ่บเด้อ พ่อใหญ่บ้าน อันซุมเพิ่นยังน้อยๆนี่เด้ เป็นจังซี่ น้อยๆผักขมอเมริกา แต่คนอยู่อเมริกาพากันมักเอิ้นว่า อิหยังเกาะ ดอกกระเจียวซั่นว่าพากันเอิ้นนะ มันขมแบบดอกกระเจียวเด้ ขมแซ่บพะนะพวกเจ้าขมแซ่บแบบดอกกระเจียว ว่าสิซะ ขึ้นไปตามภูตาม มีหลายบ่ทั้งนั้นพ่อใหญ่บ้าน ฮะ โอ้พ่อใหญ่บ้านว่ามีหลายทั้งนั้น ใช่ล่ะ อืมมาพ่อป่าผักกูดพร้อมพวกเจ้านี่เด้ เด้ผักกูดนะ นี่ ป่าผักกูดแต่ข่อยสิบ่เอาเด้อเพราะว่าผักกูดน้อยนี่ข่อยบ่อยาก แต่ว่างามหลายเบิ่งพุ่นนะเห็นบ่ ผักกูดพวกเจ้าอืม นี่ ผักกูดเบิดนี่นะ ผักกูดน้อยบ่อยากมีคนมาตัดเอาหลายได้ผักกูดนี่ก็ได้ เอาบ่เอาเขาสิเอาแต่ผักขมนี่อ่ะ ต้องการแต่ผักขมนี่พวกเจ้า ยอดขมดอกขม อืม อืม ผักกูดหลายมีคนมาตัดเอาได้ผักกูด อืม ก็ไปกินกับอันเด้ คนตัดเอาพวกเจ้านี่ได้เห็นบ่ห้อยตัดเอาเด้ ห้อยตัดเอานี่เฮ้ยคนตัดเอาผักกูดนี่ ตัดเอาจำเลย นี่ เฮ็ดเป็นลักษณะนี้ได้พวกเจ้านี่เด้ผักกูดก็ได้ นี่ ลายบ่ อู้เนาะขมลายเนาะ อืม อืม ลายนะ ลกเอาไปให้เอื้อย เอื้อยบ่ได้มานำพวกเจ้า ข่อยมาทั้งนี้คนเลยแวะมาเลยคิดว่ามัน นี่ต้องได้เบิ่งคักๆนี่เด้คนเบิ่งพิษกับตัวนี้เด้อพวกเจ้าเด้อคนลาวเบียหลายหลายนี่เพราะว่ามันคือตัวนี้เห็นบ่นี่ นี่ คนเบิ่งพิษเขาเจ้าไปเด็ดเอาไว้ๆแล้วเขาเจ้าไปเอาตัวนี้นี่เห็นบ่นี่นี่นี่ นี่แต่ว่าเบิ่งเขาก็เบิ่งออกนี่เห็นมันคนละใบคนละเหลี่ยมเด้อพวกเจ้าเด้อต้องเบิ่งคักๆสังเกตคักๆ เห็นบ่ มันก็คนละโมดเห็นบ่พวกเจ้านี่เด้ อันนี้ก็แม่นนี่นะเห็นบ่คนละโมดนี่เด้ นี่นะ อืม ไปลวกกิน ลวกกินกับป่นปลานี่โอ้บอกให้ว่าความแซ่บ อืม ตายจะมันหลายเนาะพญาบ้าน พูดน่ะ แต่ยอดงามๆ โอ้โพดโพพุ่นนะพวกเจ้า งามหลายงามหลาย มาเก็บผักขมเด้อมื้อนี้พี่น้อง ป้าป้าเก็บผักขม ดอกกระเจียวอเมริกานี่แหละพากันเอิ้นกันนะ อืม อืม คุณนะกำลังเกิดน้อยๆอยู่เต็มอยู่นี่ น่าใส่เอื้อยคนละมาเก็บ มื้อนี้ข่อยมาจอบเบิ่งว่ามันเกิดละบ่มันเกิดอหลีเนี่ยนะ บัดนี้ก็สิให้เอื้อยเพิ่นมาเก็บเอาบัดนี้ ผักกูดมันเป็นตาแซ่บนะนี่พวกเจ้านี่เดี๋ยวยอดอ่อนๆมีคนมาเด็ดเอาละ อืม อืม ประตูใหญ่นะเพิ่นเฒ่าใหญ่นะบอกว่าหนึ่ง มันสิอึดหยังแล้วว่า everywhere ว่าซั่นข่อยพ่อประตูอัน นั่นเราเอิ้นซะข่อยบางหนึ่งพวกเจ้า ข่อยว่ามันเกิดบ่อยู่บ่อนอื่นแล้วว่าบ่อึดแล้วว่า บ่ตายอึดแล้วว่า อืม เออป้านี่เราค่อยอันนั้นค่อยค่อยท่วงเทื่อแล้วค่อยว่ามันอยู่โน้นหั่นค่อยบอกเอ้ยดอนเอ้ยดอนว่าบ่มีนะนี่ก็โน้นเดียวกันนี่แหละ ผู้น่ะเฮ้ยพวมเกิดนะทางหน้าเห็นบ่ โอ้ยบักละลายเมื่อยละ โพดโพบกโพแต่ง ใช่มันหลายพวกเจ้า อืม ผู้น่ะความงามนะ อืม งามงาม ผักขมพวกเจ้ามันยอดเพิ่นนะ เอาก้านเพิ่นนะ เอาพิษเฝ้าถือก้านเพิ่น ก้านเพิ่นก็งามงาม อุ้ยยุง ยุงกัดซะละไหม ยอดน้อยๆนะเฮ้ยแซ่บๆได้หันลุกเอาเด้ยอดน้อยๆนะ อืมแม่บ้านลุกได้ ผักขม เราแรกก็เว้าอีกเนาะแต่เว้าอีกเพราะว่าสำหรับผู้ที่บ่ฮู้เนาะพวกเจ้า เออมันเก็บอีหยังผักขมอเมริกาเด้อพวกเจ้าเด้อ มันก็คล้ายๆคือดอกกระเจียวแหละขมๆแบบดอกกระเจียวบ้านเฮาแซ่บ ถามว่าแซ่บบ่แซ่บ อืม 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 อืมผักกูด อันนี้ผักกูดขนพวกเจ้าเนี่ยนะ ผักกูดขนอันนี้ผู้เขากินเขาก็กินเนาะเขาไปลอกขนมันออกเนาะ แต่คอยสิบ่กินคอยค้านลอกขน ขนมันหลายแหงมีแต่ว่าคันเขาอยากแล้วปล่อยให้มัน อันแก่โตขึ้นมาแล้วขนมันละลายแบบสั้นแล้วเขาเด็ดเอายอดมันเนาะ ผักกูดบ่มีขนก็มีอยู่แต่ข่อยบ่ได้ไปป่ามันป่ามันไกล เป็นนั่น ชั่วโมงกว่าจากเฮือนข่อยพวกเจ้า อันมาผักกูดใหญ่ๆหั่นน่ะก้านใหญ่ๆหั่นน่ะพวกเจ้า ไปพ่อใหญ่บ้าน ไปไปเบิ่งดูมันได้หลายส่ำใดใส่กันกับถุงไป จะออกไปเบิ่งกันบัดนี้พวกเจ้ามันหลายแล้วบ่เรื่องเก็บคันสิเก็บต่อไปอีกคันพุ่นพวกเจ้าพุ่นอยู่ในในพุ่นมีเบิดเด้อ นี่ คอยหักสิขี้ข้านเก็บข่อยเมื่อยคอยท่าเอื้อยข่อยมาเทื่อหน้าอีกเนาะจะมาเก็บนำกันกับเอื้อยข่อยเนาะ คิดว่าอีกสองมื้อจังสิมาเก็บกับเอื้อย อีกมื้อหนึ่ง
ตัวน้อยมันกำลังโป่งหลาย
เออตัวน้อยกำลังป่งหลายพญาบ้านก็เห็นหลายๆตัวน้อย
โอ้โหทางที่
ในบ้านจะกินข้าวละ น้อยๆกำลังเกิดบักหลายๆเนาะ นี่เด้ เห็นบ่ที่เพิ่นกำลังเกิดพวกเจ้า ลักษณะนั้นเนาะข้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายรูปให้เบิ่งซ้ำเนาะ ผักขมตอนเป็นต้นเนาะ ตอนเด็ด ยอดขมตอนเด็ดก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตัวมันงามๆ อ่ะก็อย่าแหละไปถ่ายเอาตอนอันนั่นให้เบิ่งเอา ย่างไปจังสิ เอาสิออกมาจากนอกละบัดนี้ เอาใส่ถุงมาเบิ่งดูพ่อใหญ่บ้านเอามาตั้งใส่โต๊ะนี่ พ่อใหญ่บ้านเอาใส่ถุงมาก่อนพวกเจ้าก็บ่ได้เก็บดนเด้อเก็บข้าวเดียวหนึ่ง แต่ว่าสิเมื่อแหละเพราะว่าพากัน มาย่างออกกำลังกายนะก็จังบ่ได้เอาเอื้อยมานำหันมาย่างออกกำลังกายก็เลยว่า ป่าผักขมมันอยู่ทางนี้อยู่แล้วมันใกล้อยู่แล้วก็เลยมาเบิ่งเลย ก็เลยมาเบิ่งเลยว่าสิซะ มาพ่อใหญ่บ้านเอามาพี่เบิ่ง ทางออกก็เป็นจังซี่เด้อพวกเจ้าเด้อออกมาจากป่านี่ เออ นี่เด้ ได้หลายเติบพวกเจ้า นี่เด้ได้หลายเติบนี่เด้ ได้หลายเติบหลายเติบหลายเติบมันจะยอดงามๆ อืม จะยอดงามๆเด้อพวกเจ้าเด้อ โอ้เอาไปลวกแล้วก็กินกับป่นปลาสดแซ่บเด้อพวกเจ้าเด้อ เอ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละเบิ้งเบิ้งเบิ้งพ่อใหญ่บ้านเอายอดมันขึ้นมาเบิ่งเลยเด้อญาติตัวพ่อใหญ่บ้านได้นะ ตายจะมันอวกงามเอาแท้ว่ะ เอ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนอยู่ดีมีแฮงอย่าเฝ้าเฮ้ยอย่าเฝ้า ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อบ๊ายบาย